Nothing ชื่อแบรนด์หูฟังจากอดีตผู้ก่อตั้ง OnePlus นะครับ ที่แยกตัวออกมาแล้วเปิดบริษัทใหม่ เขาทำแบรนด์ชื่อ Nothing ผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกคือหูฟัง และล่าสุดปีนี้จะมี Nothing Smartphone ครับ ข่าวนี้ไม่มีอะไรครับ เพราะว่า Nothing แปลว่าไม่มีอะไร <laughs> เป็นข่าวที่ไม่มีอะไร <laughs> ของไม่มีอะไร <laughs> งงไหมงงกันสิ เลิกเล่นมุกนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะงงกันใหญ่นะครับ เท้าความนิดนึงนะฮะผู้ร่วมก่อตั้ง OnePlus ท่านหนึ่งนะครับ ชื่อว่าคุณ Carl Pei คุณ Carl Pei เนี่ย เขาแยกตัวออกมาจาก OnePlus นะฮะหลายปีแล้ว แล้วก็มาทำทุนมาหาทุนเพื่อที่จะเปิดบริษัทใหม่นะครับ ไปได้เงินลงทุนจาก Alphabet ก็คือบริษัทแม่ของ Google นั่นเองนะครับ ก่อตั้งเป็นบริษัทขึ้นมาแล้วตั้งผลิตภัณฑ์ของตัวเองชื่อแบรนด์ว่า Nothing Nothing เนี่ยออกสินค้าตัวแรกมาคือหูฟัง Nothing ชื่อว่า Nothing Ear One นะครับ ก็ได้รับความสนใจจากสื่อและวงการข่าวเยอะพอสมควรนะครับ ล่าสุดเนี่ย มีการนำเอาเครื่องต้นแบบไปโชว์ให้ผู้บริหารบริษัทต่างๆ ดูในงาน Mobile World Congress ที่ผ่านมาด้วยนะครับว่า บริษัท Nothing กำลังจะเตรียมออก smartphone เป็นของตัวเองแล้วนี่ smartphone ตัวนี้จะมีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ เรามาดูกันนะครับ เขาบอกว่าภาพถ่ายเครื่องต้นแบบที่ Carl Pei นำมาโชว์ให้ดูนี้นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะมีดีไซน์แบบใส เขาเรียกว่า elemental transparency นี่โหคือแบบใส ๆ เห็นเครื่องในนะครับ คล้ายๆกับหูฟัง Nothing ที่ออกมานะครับ แล้วขายผ่าน Kickstarter ได้ตั้ง 400,000 ชิ้นก่อนหน้านี้ โอ้โห เรียกว่าบรรลุ Economy of Scale เลยนะ ถ้าคุณขายหูฟังได้ 400,000 ชิ้นเนี่ย ผมว่าบรรลุค่าโมค่าอะไรทุกอย่างแล้วนะครับ ตัวหูฟัง Nothing Ear 1 เนี่ย ก็เป็นหูฟังที่ใส ๆ แล้วมองเห็นไส้ในเห็นชิป เห็นแผงตัวลำโพงเลยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นดีไซน์แบบมินิมอลนะครับ ส่วนตัว Nothing เองเนี่ยเขาไปซื้อเครื่องหมายการค้าของ Andy Rubin มาด้วย Andy Rubin คือใคร คนที่สร้าง Android จำได้ไหมฮะ แล้ว Andy Rubin เคยออกมาทำมือถือตัวหนึ่งที่ชื่อยี่ห้อว่า Essential ชื่อเหมือนยาสระผมเลย <laughs> Kao Essential นะ Essential นี่เคยมาขายในงาน Thailand Mobile Expo ด้วยนะ เคยมาตั้งขายทีหนึ่งผมเคยไปหยิบจับขึ้นมาทีหนึ่งแล้วเขาบอกว่ามือถือเนี่ยผลิตจากผู้สร้าง Android เลยนะ ผมก็หยิบขึ้นมาแล้วผมแล้วไงอ่ะ <laughs> ก็ดูธรรมดามากเลย ถ้า Andy Rubin รู้ Andy Rubin ก็โกรธตายนะครับ เหมือนไปซื้อเทคโนโลยีและซื้อสิทธิบัตรอะไรบางอย่างมาจาก Essential Phone ซึ่งตอนนั้นถ้าจำไม่ผิด Essential Phone เขานำเสนอแนวคิดที่เป็น modular ก็คือเป็น smartphone ที่สามารถถอดโมดูลกล้อง ถอดแบตเตอรี่ ถอดเมนบอร์ด ถอดหน้าจอออกมาแล้วอัปเกรดได้ เปลี่ยนเป็นชิ้นๆได้นะครับ อยากอัปเกรดกล้องก็ถอดกล้องออกแล้วใส่กล้องความละเอียดสูงกว่าเข้าไป เปลี่ยน CPU แล้วกัน เปลี่ยนชุด CPU เปลี่ยนแรม เปลี่ยนแบต อย่างนั้นได้นะครับ น่าสนใจว่า Nothing เนี่ยเขาเอาระบบเดียวกันนี้มาจาก Andy Rubin หรือ Essential หรือเปล่า ถ้าใช่นะครับ เป็นแบบใสๆด้วยแล้วเปลี่ยนโมดูลได้ด้วย อาจจะถูกใจหลายๆคนนะครับ ยังไม่มีข่าวรายละเอียด confirm มากนัก ภาพก็มีน้อยมากๆ เท่าที่ให้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คิดว่าเราฟังแบบรับข่าวสารไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวรอดูว่าถ้าสักกลางๆปีหรือปลายปี มี smartphone Nothing ออกมาจริงๆ แล้วเป็นคอนเซปต์อะไรคล้ายๆแบบนี้ ถึงตอนนั้นเรามาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง
ล้ำหน้าโชว์